คอมเซ็ตสเปคดีพิมพ์นิยม MARU-10027 ราคา 26,300 บาท คอมเซ็ตนี้บอกเลยว่ามีทีเด็ด สเปคที่ได้ครับ CPU เป็น Intel Core i5 13400F Mainboard Gigabyte B760M DS3H การ์ดจอ Galax GeForce RTX 4060 1 Click OC RAM Corsair Vengeance DDR5 16 GB bus 5,200 MHz SSD WD Blue SN 580 500 GB Power Supply Thermaltake Smart BX1 650 วัตต์ 80 พัทบรอน และเคส AEROCOOL VIEWPORT MINI RGB WHITE เคสตู้ปลาหน้าตาสวยงาม ส่วนการทดสอบเล่นเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาเริ่มเกมแรกครับ PUBG เกมนี้ปรับภาพเป็น 2K Quality High นะครับ สุดหมดทุกอย่างแบบนี้เล่นเกมได้ไหม โอ้โห นี่ frame rate 100ถึง120 เฟรมนะครับ แรมใช้ไป 12 GB 11ถึง12 GB นะ บอกเลยว่าแรม 16 ที่ให้ไปเพียงพอกับการใช้งานนะครับ และการ์ดจอครับอยู่ที่ประมาณ 90ถึง100%อาจจะไม่ได้รีดสุดมาก แต่บอกเลยว่าได้ภาพขนาดนี้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับ อุณหภูมิ CPU ก็ประมาณ 75 องศาเซลเซียส และการ์ดจอก็ไม่เกิน 70 องศาเซลเซียสนะครับ เป็นเซตที่แรงเล่นเกมได้สบายๆ แน่นอน PUBG เล่นเกมไปพร้อมกับสตรีมเกมไม่ได้ อนาคตใครอยากเป็นสตรีมเมอร์เซตนี้บอกเลยว่าต้องจัดแล้วราคาก็ไม่แพงเกินเอื้อมด้วยนะครับ ถัดมาครับกับเกม Marvel Spider-Man Remaster ครับวันนี้ปรับภาพ 4K เลยนะ Quality เป็น High นะครับ Ray Tracing DLSS นะครับ เปิดไว้แน่นอน ภาพมันจะได้ลื่นๆหน่อยดูครับรายละเอียดภาพสวยงามคมชัดสะใจ และเกมนี้เป็นเกมที่กินสเปคหนักมาก สังเกตดูรายละเอียดของภาพครับ สวยจริงจังเลยนะเนี่ย แล้วก็ CPU ครับ ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 40%เท่านั้น และการ์ดจอทำงานเต็มที่เลยนะ นี่เป็นอานิสงส์มาจากการ์ดจอ NVIDIA นะครับที่เปิด DLSS ได้นะครับทำให้ frame rate สูงมากถึงแม้ว่าภาพจะสวยขนาดนี้ก็ตาม เล่นได้ลื่นครับรวมถึงเล่นเกมไปพร้อมกับสตรีมเกมไปได้ด้วย RAM 12 GB กับตัวเกมที่ดึงไป RAM 16 ที่ให้ไปก็เพียง พอครับ
Not getting much coverage. I should look for more towers to activate.
ถัดมาครับกับเกม GTA 5 FiveM นะครับ เกมนี้ปรับภาพเป็น 4K Very High นะครับ โอ้โห frame rate ก็นิ่ง ๆ ครับ ประมาณ 60 เฟรมสบาย ๆ ครับ ปรับ 4K เหมาะกับคนที่เป็นสตรีมเมอร์ สตรีมเมอร์ต้องโชว์ภาพสวยครับ เวลาไปคุยกับสาวแล้วเนี่ย เผื่อเขามาดูสตรีมย้อนหลังเขาจะได้ประทับใจหน่อยนะ และเกมนี้สามารถทำ frame rate ได้อยู่ที่ประมาณ 60-70 เฟรมเมื่อกี้ 60 ต้น ๆ แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงด้วยละกันนะครับ มีไหลขึ้นไหลลงนะ RAM 16 ที่ให้ไปเพียงพอพร้อมกับการเล่นเกมไปและสตรีมเกมไปได้ CPU ก็แรงครับ โอ้โห นี่ GTA 5 FiveM ใช้ไปแค่ประมาณ 20%เท่านั้นครับ แล้วก็การ์ดจอก็ประมาณ 98%ไม่ถึง100แต่ก็แตะๆแหละ ถือว่าใช้งานเต็มที่ไม่มีคอขวดเลยนะครับ เซตนี้ใครที่เป็นวัยรุ่น FiveM นะครับ ซื้อไปแอ๊วสาว ซื้อไปจัดปาร์ตี้กันได้ บอกเลยว่าเล่นมันเล่นเพลิน ไม่มีร้อนแน่นอนด้วยอุณหภูมิ CPU ที่ 60 องศานะครับ บอกเลยว่าโคตรเย็นครับ และการ์ดจอก็ไม่เกิน 70 องศาเซลเซียสด้วย ถัดมาครับกับเกม Cyberpunk ครับ เกมนี้ปรับภาพเป็น 2K Quality เป็น Ultra นะครับ เปิด Ray Tracing เปิด DLSS นะฮะ สุดหมดทุกอย่างขนาดนี้ frame rate ได้อยู่ที่ประมาณ 60 เฟรมนะครับ เล่นได้ลื่นเลยนะ CPU ครับ โอ้โห ใช้ไปประมาณ 50%เกมนี้เป็นเกม Single Player ที่เน้นภาพสวยดังนั้นมันค่อนข้างจะกินสเปคเครื่องอยู่พอสมควรนะครับ เพื่อให้ได้ภาพออกมาอลังการงานสร้าง และ RAM ใช้ไป 12 GB นะครับ ถือว่าเป็นงบ 25,000 ที่เล่นเกมได้ค่อนข้างสุดมาก เกมอย่าง Cyberpunk เนี่ยเล่นได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ปกติเนี่ยมันกินสเปคค่อนข้างหนักเลย ถ้าคอมไม่แรงจริงเกมนี้เล่นไม่ได้ และบอกเลยว่าเล่นไปพร้อม stream เกมไม่ได้ ด้วยความแรงของ CPU และการ์ดจอรวมถึง RAM ที่เหลือกินเหลือใช้สำหรับ COMSET MARU 10027 เซตนี้ครับ ถัดมาครับกับเกม God of War ครับ เกมนี้ก็ปรับภาพกราฟิกไปที่ความละเอียด 2K Quality เป็น High นะครับ เปิด DLSS ด้วย ซึ่งเกมนี้เนี่ย โอ้โห สบายครับ เล่นได้ลื่นมาก frame rate อยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 105 FPS นะครับ เกมนี้ใช้ CPU ไปที่ประมาณ 30%เป็นเกม Single Player ภาพสวยงามระดับ Triple A ที่กิน CPU ไม่ได้เยอะมากนะครับ และ RAM ก็ใช้ไปเพียงพอ หลาย ๆ เกมนะครับ RAM 16 พอ แต่บางเกมก็ RAM 16 อาจจะไม่ไหว ก็ต้องดูไปเกมรายเกมนะ คุณจะเล่นเกมอะไรก็ลองมาดูในคลิปนี้กันได้นะครับ ดูให้ครบทุกคลิปว่าจะอัพ RAM เป็น 32 ไหม แต่อย่างเกม Single Player หลาย ๆ เกมก็ไม่จำเป็นต้อง RAM ถึง 32 GB นะครับ คุณสามารถเล่นเกมไปพร้อมกับ stream เกมไปได้ด้วยนะ อย่างเกม God of War นี้เป็นต้นนะครับ ถัดมาครับกับเกม The Final ครับ เกมนี้ปรับภาพ 2K Quality เป็น Medium นะ เปิด Ray Tracing เปิด DLSS นะครับ ในส่วนของ frame rate นี่โอ้โหสูงอีกแล้วนะ 110 ถึง 150 เฟรมนะครับ อันนี้ก็เป็นเกมแนว e-sport ที่ต้องการความลื่นไหลนะครับ ปรับ 4K ก็อาจจะ frame rate ไม่ได้สูงมาก ดังนั้น 2K จึงเหมาะกว่านะ frame rate จะได้สูงๆหน่อย เวลาตามยิงเขาภาพมันจะได้ไหลๆลื่นๆนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมฟรีครับ ไปโหลดมาเล่นกันได้ RAM เนี่ย ถ้าคุณจะ stream นะ ผมแนะนำเป็น RAM 32 ครับ ตอนนี้ RAM 14 มันค่อนข้างปริ่มน้ำไปหน่อย ถ้าเกิดว่าเล่นเกมไป stream เกมไปเดี๋ยว RAM มันไม่พอแล้วความเร็วมัน drop นะ แต่โดยรวมครับเกมอย่าง The Final เนี่ยเล่นเกมได้สบายๆแน่นอนไม่มีปัญหาอะไรนะครับ CPU ทำงานอยู่ที่ประมาณ 50-60%ถ้า CPU ไม่แรงจริงเนี่ยโอ้โหมีวิ่งเกือบเกือบ100แน่นอนนะครับและอุณหภูมิกับ sink เดิมที่ 70 องศาเซลเซียสที่ความเร็ว 4.1 กิกะเฮิรตซ์ถือว่าแรงมากนะครับ CPU ตัวนี้และการ์ดจอครับทำงานเต็มที่ที่อุณหภูมิไม่เกิน 70 องศาเซลเซียสถัดมาครับกับเกม CSGO ครับปรับภาพ 2K Quality เป็น High เกมนี้ก็ออกมานานแล้วนะ frame rate มันต้องไหลๆหน่อยเผื่อบางคนเล่นกับพวกหน้าจอแบบ 240 เฮิรตซ์อะไรอย่างงี้นะครับ frame rate ก็วิ่งไปแต่200 มีให้เห็นเป็นบางช่วงนะครับกับ RAM 10 กิกครับภาพนี้โอเคเลยนะ แต่ต้องยิงให้โดนหน่อยนึงบางทีเคาะไม่โดนก็เท่านั้นนะฮะดังนั้นครับภาพต้อง smooth ลื่นไหลคอมเซ็ต Maru เซตนี้ก็จัดให้ได้เลยนะครับเล่นเกมไปพร้อมกับ stream เกมไม่ได้เกมอย่าง Counter Strike Go เนี่ยมันต้อง e-sport อยู่แล้วครับใช้เซตนี้ไปซ้อมกันได้บอกเลยว่าสบายดีไม่มีปัญหาแน่นอนครับสุดท้ายครับกับเกม Apex Legends ครับ เกมนี้ปรับภาพเป็น Full HD Quality เป็น High นะครับ แล้วก็โอ้โห frame rate นี่วิ่งได้ประมาณ 170-180 FPS ครับ อาจจะไม่ใช่ 2K แต่ว่า frame rate นี่ไหลเทกันมาเลยนะ frame rate สูงสุดถึง 220 FPS ขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงด้วยนะครับ โดยปรับภาพ Full HD กิน RAM ไม่เยอะครับ ใช้ RAM ไปประมาณ 10 GB เท่านั้น CPU การ์ดจอก็เบาๆครับ ใครที่อยากได้ frame rate ไหลๆเนี่ย Full HD กำลังดีเลยนะ แต่ถ้าอยากได้ภาพสวยมากขึ้น มีความคมมากขึ้นก็ปรับ 2K ไป ใครที่อยากได้ภาพสวยๆนะครับปรับภาพเป็น 2K ไปเลย ตัวเกมก็จะกิน RAM มากขึ้น กินทรัพยากรตัวเครื่องมากขึ้นนะครับ แต่เล่นประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ กับ Full HD อย่าง Apex Legends นี่ก็โหลดได้ฟรีเลยไปลองโหลดมาเล่นกันได้ บอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนครับ และนี่เป็นเกมที่เราได้ทดสอบกันไปนะครับ หลายๆเกมไปโหลดมาเล่นฟรีกันได้ frame rate ก็ปรับกันได้ตามความเหมาะสมตามความชอบของเราครับอยากได้ภาพสวยหรืออยากได้ความไหลลื่นก็ลองปรับกันนะ
ถ้าสนใจ COMSET MARU เรามีให้เลือกมากกว่า 100 เซต สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.jib.co.th หรือ Line @jibonline เรามีส่วนลดและของแถมให้กับทุกเซต ส่งฟรีทั่วประเทศกรุงเทพและปริมณฑลส่งทันที รับเครื่องภายใน 4 ชั่วโมง หรือซื้อได้ที่ JIB ทุกสาขาทั่วประเทศครับ